แมวเหมียวแมวเหมียวนั่งรอเลยลูก แมวเหมียวเฝ้านั่งรอรอเฝ้ารอพัสดุจะมาใช่ไหม พัสดุมาแล้วลูกพัสดุมานู่นแล้วครับ พัสดุมาแล้วน้องแมวเฝ้ารอมาแล้วครับ มีพัสดุมาแล้วน้องเหมียวเข้าไปนึ่ง ขึ้นไปนั่งรอตรงนี้เลยครับมาแล้วมาแล้ว มาแล้วครับ
อ่าลงเร็ว ครับ
ครับขอบคุณครับ พัสดุมาแล้วน้องแมวด้วย ใครขึ้นไปจองเลยสมบูรณ์เหรอ สมบูรณ์ขึ้นจองแล้วอันนี้ของหนูของหนูค่ะ จองเลยเหรอลูกอืม เป็นพัสดุ ส่งมาถึงหลวงปู่สองชิ้นครับสองชิ้น ข้างในกล่องเป็นของคุณโยมบรรดาเชี่ยวสกุลวังทองหลางกรุงเทพ ส่วนพัสดุอีกชิ้นหนึ่ง ไม่ได้ระบุชื่อผู้จัดส่งเนาะ ครับสำหรับชิ้นนี้เป็นข้าวสารเนาะข้าวสาร ก็ตอนนี้ ส่งมาหลายครั้งแล้วเนาะหลวงปู่ไม่ทราบว่า เป็นผู้ใดเป็นผู้จัดซื้อจัดส่งมาให้เนาะก็ขออนุโมทนาสาธุ ที่ได้จัดส่งพัสดุมาให้น้องๆเหมียวน้องไก่ได้อยู่ได้กินกันนะสำหรับชิ้นนี้เป็นของคุณโยมวรดาเชี่ยวสกุลวังทองหลาง ส่งมาให้น้องๆเหมียวทุกๆวันพุธครับเดี๋ยวหลวงปู่จะแกะให้น้องเหมียว ได้กินนะลูกนะรอสักครู่นะลูกเด้อ อ่าแกะออกมาแล้วครับเป็นอาหารกระป๋องอาหารเปียกสำหรับน้องๆเหมียวและข้าวสาร เอาข้าวสารซึ่งคุณโยม เคยบอกว่าข้าวสารที่ใส่มาเพื่อไม่ให้กระป๋องมันดังเนาะครับและพร้อมด้วยมี เป็นยาป้ายตาน้องแมวเนาะยาป้ายตาน้องแมวครับ ส่งให้น้องเหมียววัดผมชัยขออนุโมทนาสาธุขอบุญกุศลทั้งหลาย จงเป็นพระปัจจัยหนุนนำค้ำช่วยให้คุณโยมวรดาเชื้อสกุลวังทองหลาง พร้อมครอบครัว พร้อมทั้งญาติธรรมที่ส่งข้าวสารมาให้น้องๆเหมียวอยู่ประจำนั้นก็ ชุดนี้นะก็ขออนุโมทนาสาธุขอบุญกุศลนี้ อำนวยพรให้ทุกท่านพบความสุขความเจริญมีความสุขกายสุขใจปรารถนาที่ใดขอได้ทุกความมุ่งมั่นปรารถนา ตัวการทุกท่านทุกคนเทอญสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโลโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะ อภิวาทนาสิริสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติ อายุวันโนสุขังพระลังสาธุสาธุสาธุ อ่าแม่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 เดี๋ยวเรากินอาหารแล้วหลวงปู่ให้กินแล้วนะ ลองจองงแงเดี๋ยวพวกแกลองปุ๊บลองปุ๊บแป๊บนึง <laughs> ลูกแกไม่ทันลูกแกไม่ทันนะครับเดี๋ยวรอแป๊บนึงทางน้องทางน้องกินได้ทางน้องกินได้ครับ อ่ากินกินกินเลยกินจุ๊บจุ๊บจับจับจุ๊บจุ๊บจับจับอร่อยอร่อยครับ เอากินกันยาละ กินกันยาละเมียเล็กเมียเล็กที่กินเขาด้วยเนาะ เอากินกันยากินกันยา ขออนุโมทนาสาธุสาธุ